แน่นอนว่าในส่วนของโควิด -19 มีผลกระทบทั่วโลกรวมไปถึงเศรษฐกิจไทยด้วย วันนี้เราจะเห็นว่าในส่วนของภาคธุรกิจหรือว่าภาคธนาคารพาณิชย์เขาก็มีมาตรการต่างๆออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าแม้แต่การลดดอกเบี้ยด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ก็ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าตอนนี้ได้มีซอฟท์โลนนะคะที่จะคิดอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำค่ะ 2% เท่านั้น แล้วก็ให้วงเงินกู้สูงสุดสำหรับผู้ประกอบการ 20 ล้านบาท ขณะเดียวกันก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันด้วยนะคะ โดยทางด้านของคุณพิกุลศรีมหันต์ค่ะ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสผู้บริหารสูงสุด กลุ่มธุรกิจ SME ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ มีการออกมาเปิดเผยนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ได้หาแนวทางให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาผลกระทบ ให้ผู้ประกอบการจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขานรับนโยบายภาครัฐ ร่วมโครงการปล่อยกู้สินเชื่อจากภาครัฐดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลน อัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี วงเงินสูงสุด 20 ล้านบาทต่อราย ระยะเวลาไม่เกิน 2 ปี ยกเว้นค่าธรรมเนียมเงินกู้ 1% ค่ะ นอกจากนี้เพื่อเป็นการลดต้นทุนการทำธุรกรรม ธนาคารยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนเงินนาน 1 ปี ผ่านบริการ SCB Business Anywhere นะคะ ให้ธุรกิจไม่สะดุด สามารถใช้บริการเงินโอนได้โดยไม่ต้องไปใช้บริการที่สาขา พร้อมทางเลือกข้อเสนอพิเศษด้วยประกันสุขภาพคุ้มครองโควิด -19 สำหรับเจ้าของธุรกิจและพนักงานในองค์กร และสิทธิพิเศษจาก Money Free Solution ค่ะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมและฝากเช็คข้ามเขตตลอดไป ซึ่งคาดว่าจะมีลูกค้า SME ไทยพาณิชย์ขอซอฟท์โลนประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ล้านบาท ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถขอสินเชื่อซอฟท์โลนพร้อมแพ็กเกจเพิ่มเติมจากธนาคารได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 ธันวาคมนี้ค่ะ ผ่านสาขาธนาคารไทยพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ SCB SME Call Center โทร 02-722-2222 หรือว่าที่ www.scbsme.scb.co.th ค่ะ และล่าสุดนะคะธนาคารไทยพาณิชย์ได้ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MOR ลง 0.25% จาก 6.45 เป็น 6.495% ค่ะ และอัตราดอกเบี้ย MRR ลง 0.125% จาก 6.87% เป็น 6.745% เพื่อประคองสภาพคล่องของลูกค้าผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงลูกค้ารายย่อยค่ะ